สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีไหมสุข หัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิมูลนิธิเพื่อนหญิงนะคะ วันนี้ก็จะถือโอกาสมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ อี ยู สู้ภัยโควิดนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการความร่วมมือกับมูลนิธิ ActionAid International ประเทศไทยนะคะ ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการจากสหภาพยุโรปนะคะในโครงการเนี่ยเราก็มีการช่วยเหลือเร่งด่วนนั่นก็คือเรื่องของถุงยังชีพสำหรับแม่และเด็ก ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะคะ ซึ่งเราได้มีการมอบถุงยังชีพในพื้นที่ สี่ ภูมิภาคนะคะ ไปจำนวนทั้งหมดก็ เก้าร้อยสามสิบห้า ชุดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางมูลนิธิเพื่อนหญิงเองเนี่ยเราก็ได้เปิดพื้นที่ ให้กับผู้หญิง ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะผ่านทางหน้าเพจ ของมูลนิธิ ในแต่ละวันเนี่ยเราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รายด้วยกัน ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือได้ในทุกกรณีจะมีแอดมินนะคะคอย ซักถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะมีการ ส่งข้อมูลต่อไปยังแกนนำแม่หญิงของเราที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้ลงไปเยี่ยมไปดูสภาพความเป็นอยู่นะคะว่ามีความลำบากอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็จะส่งผ่านความช่วยเหลือ ไปกับแกนนำแม่หญิงนะคะก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่เยอะเหมือนกันนะคะก็คือ จำนวนถุงยังชีพเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อความช่วยเหลือเนื่องจากมีผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเป็นจำนวนมากในแต่ละภูมิภาคเนี่ยนะคะก็จะพบปัญหาที่เหมือนกันอีกประการหนึ่งก็คือในส่วนของประชากรแฝงแรงงานย้ายถิ่นอะไรพวกนี้ฮะก็จะไม่สามารถเข้าถึงการช่วยเหลือของหน่วยงานรัฐได้เนื่องจากมีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นคนที่อยู่ในภูมิลำเนานั้นๆนะคะแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่มีบัตรประชาชนนะคะซึ่งหลายคนก็ไม่มีบัตรประชาชนก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าถึงการช่วยเหลือต่างๆ ของหน่วยงานท้องถิ่นได้นะคะนี่คือข้อจำกัดที่เราประสบมาจากการลงทำกิจกรรมมอบถุงยังชีพนะคะกิจกรรมต่อมาก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูทางด้านสังคมและเศรษฐกิจนะคะแน่นอนว่าจากสถานการณ์โควิดก็ทำให้ หลายกลุ่มอาชีพก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันก่อนหน้านี้นะคะที่สถานการณ์ปกติเนี่ยผู้หญิงก็จะมีการรวมกลุ่มกันทำอาชีพอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทอผ้า กลุ่มทำถ้วยชามนะคะจากใบไม้กลุ่มทำไม้กวาดกลุ่มย้อมผ้านะคะกลุ่มทำดอกไม้จันทร์นะคะกลุ่มบริการงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็ มีลูกค้าออเดอร์กันเข้ามามีพ่อค้าคนกลางก็มารับสินค้าของกลุ่มนะคะไปจำหน่ายก็ทำให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้นะคะหรือว่าคนที่ประกอบอาชีพแบบเดียวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยนะคะรับจ้างตามร้านทั่วๆไปนะคะก็สามารถที่จะทำงานได้ปกตินะแต่พอมีสถานการณ์เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็ตกงานแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะซึ่งภายใต้โครงการนี้เนี่ยเราก็ได้มีการจัดทำเวิร์กช็อปนะคะเพื่อที่จะสำรวจถึงอาชีพที่ผู้หญิงอยากจะทำนะคะก็เราได้มีการ จัดทำฐานข้อมูลก็พบว่า กลุ่มอาชีพที่ผู้หญิงสนใจนะคะก็คงจะเป็นอาชีพเดิมที่ผู้หญิงก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีงบสนับสนุนจากท้องถิ่นเหล่านี้เราก็ได้มีการ จัดทำรวบรวมเอาไว้จะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะคะไปประชุมหารือกับหน่วยงานต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะว่าจะ ช่วยเหลือ ให้ผู้หญิงเนี่ยได้ได้มีงานทำได้ยังไงนะคะในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแผนที่จะมาสนับสนุนหรือว่า support กลุ่มอาชีพหรืออาจจะสนับสนุนเป็นรายเดี่ยวได้อย่างไรบ้างนะคะเพื่อที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยได้มีรายได้ที่จะมาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็พึ่งพาตนเองได้ว่าข้อจำกัดนะคะก็จะมีในเรื่องของการไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้นะคะก็ทำให้ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้หญิงเนี่ยก็ค้างสต็อกแล้วก็ไม่มีออเดอร์เข้ากลุ่มนะคะไม่มีตลาดรองรับนะคะแล้วก็ ตลาด ปิดก็ทำให้ไปค้าขายไม่ได้นะคะขายของไม่ได้เลย ค่ะกิจกรรมหลังจากนี้ก็จะมีการจัดทำแผนชุมชนจัดการตนเองร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็อาจจะมีเวทีประชุมเพื่อพัฒนาความร่วมมือกับหน่วยงานรัฐและเอกชนอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ